โอ้โหโหโห วันนี้ครับมาพบกับ Santa Willy แล้วครับที่บูธมิราจออดิโอครับ ที่งาน Motor Expo งานนี้เลยนะ น้องฟ้าครับ
วันนี้นะคะที่งานเรานะคะ มีโปรโมชั่นลดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
แล้วยังไม่พอนะครับ ยังมีของสมนาคุณมาแจกในงานด้วยครับนี่ครับของแจกของเราครับ ชิ้นโตเลยนะ
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่ชิ้นนี้หรอ
นี่ค่ะ
เอาอันนี้เหรอโอ้โห
จิ๋วแต่แจ๋วค่ะ
ลำโพงบลูทูธครับแล้วยังมีอะไรครับน้องหลิน
มีของขวัญนี่นะคะ เป็นหมอนข้างค่ะ หรือว่าจะเป็นนี่เลยค่ะหมอนอิงได้ด้วยค่ะ
ใช้นอนในรถได้เลยครับ
ใช่
และยังมีรายการอื่นๆอีกมากมายครับของส่วนลดในงานที่โปรโมชั่นสุดคุ้มครับ พลาดไม่ได้ครับงานนี้ครับสองวันสุดท้ายครับ แล้วพบกันในงานครับ สวัสดีครับ
Won't ask for much this Christmas. I won't even wish for snow. I'm just gonna.